สวัสดีค่ะพ่อแม่มาพบกันคลิปที่สอง หนูสิพาเอา หาอ้อมเต้นไปล่างค่ะ ไปคัดไปคัด ไปคัดอยู่นี่เดี๋ยวหนูพาขี่ไปเบิ่ง เขาก็สิหอบอันนี้นะคะ ไปกับพ่อ พ่ออีพาเอาไปล่าง อยู่ฝายค่ะ ฝนโพย ไป นี่ <laughs> พาน้องหมาไปเล่นน้ำเนาะ นี่สิพาไป รอบบ้าน นี่ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาข้างบ้านหนูเด้อจ้ะ <laughs> หมาแล่นน้ำละ ต้องให้แม่ถ่ายรูปละโคตรตลกอะ แล้วถุงยางไงค่ะ อันนี้เป็นมันเป็นผ้า อ้อมเต็นท์นะคะ อ้อมเต็นท์หมอลำหมองแต่งตัว เต็นท์ที่หนูอยู่นี่แหละ โอ้ยอย่าเห็นหน้าหนูได้หน้าหน้ามันทันได้อาบอยู่ นี่มองนี่ก็เป็น รีสอร์ทนะคะรีสอร์ท รีสอร์ท เชอรการีสอร์ท โอ้ยมา ลมเย็นดีค่ะ อากาศดีดี ไม่ธรรมดา แต่ว่าโอ้ในได้บ้านหนู นะคะบ้านหนูจากมุมไกล อันนี้ก็เป็นฝายนะคะ ผู้นั้นฟังพูดแล้วเป็นฝาย เอาขึ้นลึกจะพออีไปล่างเลย โอ้ น้ำอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะเป็นฝายที่หนูว่า แต่ก่อนนี่หนูมาดูดูเลยค่ะมาเก็บหอยกับป้า ป้านุช ป้าเป็นป้าที่ ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเพื่อนอยู่ใกล้ๆบ้านหนูก็เลยได้เล่นน้ำกันนะคะ แต่ก่อนหนูมีแก๊งเลยค่ะแก๊งฟันน้ำนม มีหมู่ที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันก็รวมตัวกันเป็นบ่ค่ะแล้วก็ป้าก็พาปั่นจักรยานออกกำลังกายซุมื้อซุมื้อ เดี๋ยวมื้อมีโอกาสเดี๋ยวหนูพาไปเบิ่งป้านะคะ ป้าดน้ำหลายแท้ แต่ก่อนนี้น้ำบ่หลายปานนี้เลยค่ะอันนี้ช่วงนี้เขาก็เป็นฝายไปแล้ว น้ำก็ไหลผ่านตลอดนะคะช่วงนี้น้ำมันมาก โอ้ อันนั้นคืออิหยังอะจ๊ะ คืออะไรนี่คือตาย้านแท้ พ่อก็หงาย แล้วพ่อจะขับแบบใด โอ้ยขี้ฝุ่นเต็มเลย ป๊าด นี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่หนูใช้คือกัน น่าสิแม่นมันน่าอีเชื่อมกันพอดีล่ะ น้ำหม้องนี้น่ะอีเป็นน้ำเดียวกันกับอยู่ข้างบ้านหนูไหมคะ ที่หนูให้เบิ่งว่าเป็นน้ำที่หนูใช้ อีหลีค่ะ บ้านหนูใช้น้ำคลองน้ำเนี่ยล่ะ เพราะว่าบ้านหนูมันบ่มี บ้าน บ้านหนูมันบ่มีไอ้น้ำประปาอะค่ะ เบิ่งพ่ออีเฮ็ดอิหยังล่ะ เพราะมันลึก คนธรรมดา แต่ว่าพิเศษที่สุด โอ้ย ตาย้านเลยเด้อค่ะ <laughs> แอบน่ากลัว เอ้ย พ่อเฮ็ดอะไรนี่ <laughs> อ๋อ มันอีมื่นวะนี่พ่อ
เออต้องมาล่างดู เออลงมาล่างดู มัน
ไอ้ปะ นางลุ่มแล้วอยู่นี่มันลึกอ่ะ เอาอยู่นี่บ่ค่อยลึกดอก โอ้ยลมเย็นอีหลีว่ะ
ล่างเหรอ
แพนด้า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 เร็ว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 อ้าวพ่ออยู่ลงไปล่างข้างล่าง ล่างเสร็จละนี่ นี่ก็เป็นสมุนของเรา นี่แหละค่ะ เวลาว่างๆ เราต้องใช้ทุกเวลาให้มีประโยชน์นะคะ <laughs> เป็นได้อยู่นู่นเอาพ่อหอบไปแล้วมันบ่ลงน้ำดอกเด้อหนูย้าน <laughs> พ่อไปแล้วค่ะ แล้วสิเฮ็ดอิหยังนั่น มื่นบ่น้อ เดียดดี้ของเรา โอ้โอ้ย <laughs> พ่อลองน้ำ แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งหนูยืนเนี่ย สูงเติบด้วยค่ะ แต่ย่านจัด ไปแล้ว เอายาสูบเหน็บหู ยาหำกาแมวดำ <laughs> ตากแดดจนกำ อันนี้คือเคลียร์พื้นที่ค่ะ เคลียร์พื้นที่ โอ้บ่ลึกปานใดส่ำเอวพ่อ แต่ตรงความจริง ความจริงหม้องแถวหม้องเนี้ยมันสิมีไอ้ ปูนสี่เหลี่ยมไหมคะ หนูบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังคือกัน ปูนสี่เหลี่ยมแบบตั้งแบบสี่เหลี่ยมอันหนึ่ง อันที่สอง สาม สี่ ห้า ประมาณสิบอันนั่นแหละค่ะเรียงหม้องเนี้ย ถ้าหนูจำบ่ผิดเดะ อ๋อ นี่เด้พ่อกำลัง ทำการ ขัด อ๋อ นี่ไงล้างล้าง อันนี้เป็นผ้า ผ้าใบ ผ้าเต็นท์นะคะ อันที่เอาไว้ ปูเต็นท์กางเต็นท์นะคะ แต่เต็นท์หนูถือว่าเต็นท์ใหญ่กว่าหมู่เลยเดะแบบ อีหลีค่ะ แต่ก่อนหนูอยู่หนูอยู่กับพี่เดีย เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เก็บแล้ว เอาใช้แวงเลยล่ะ อ่า นี่ <laughs> แต่ก่อนนี่หนูอยู่เต็นท์กับพี่เดียเนาะ แล้วบัดนี้ บัดนี้ก็แยกเต็นท์กันอยู่ แล้วหนูก็อยู่เต็นท์ผู้เดียวแบบเต็นท์ใหญ่ๆไหมคะ ใหญ่กว่าหมู่พร้อม ใหญ่กว่าคนที่เพิ่นอยู่กันประมาณสองสามคนได้ <laughs> แต่หนูอยู่ผู้เดียวเดะค่ะ แล้วพอทำการขัดแล้ว ค่ะพ่อแม่ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้หนูขออนุญาต ลงคลิปด้วยค่ะ เดี๋ยวให้พ่อทำความสะอาดแล้ว เรามารอติดตามชมคลิปกันได้ทั้งวันเลยนะคะ หนูก็สิอัพคลิปเบิดมื้อค่ะมื้อนี้ บ่เบิดมื้อหรอกค่ะ ก็สิพยายามลงคลิปให้ พ่อพ่อแม่ได้ชมแบบบ่อย่างอย่างบ่ขาดสายเด้อจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ